ฟื้นแล้วเหรอ
ก็อย่างที่เห็นนะ
หมอบอกว่าโชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญ แต่ต้องระวังไม่ให้ติดเชื้อ ต่อไปนี้นายต้องดูแลตัวเองนะ พี่เป็นห่วง ระหว่างนี้ พี่จะให้เพื่อนพี่มาคอยดูแลนาย พี่จะรีบจับตัววิทูลให้เร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยของนาย
ทำอะไรอ่ะ
นายต้องกินเยอะๆจะได้หายไวๆ
ไม่อยากกินแล้ว
กินเถอะนะ น่ากินหน่อย
ก็บอกไม่อยากกินแล้วไง
กินแล้ว อยู่แต่ที่ห้องเบื่อไหม ไปเดินเล่นกันดีกว่า ปกตินายทำอาหารกินเองหรือว่าซื้อ
ซื้อ
ไว้ออกจากโรงพยาบาล แล้วพี่จะทำอาหารให้นายกินนะ
ไม่ต้องอ่ะ
แล้วเวลาว่างๆนายชอบทำอะไรเหรอ
ก็ไม่ได้ทำอะไร
นายอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ พี่อยู่คนเดียวพี่ยังรู้สึกเหงาเลย
หรอ พี่ก็มีคนอยู่ข้างๆแล้วนี่
นายเองก็ด้วยนะ นายก็มีพี่อยู่ข้างๆแล้วไง
อาการดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนบ่ายรอคุณหมอตรวจอีกที ถ้าโชคดีคุณหมอน่าจะให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
วันนี้วันเกิดคุณไอเขาไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ไม่ไปหาเขาอะ
ไม่อะ เผื่อวันนี้จะได้รอรับนายกลับบ้านเลย
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย